กันแล้วก็เห็นผล แต่ว่าในเนี้ยผลิตภัณฑ์เนี้ยจะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็มี 30 เม็ดก็คือทานก่อนอาหารเที่ยง 20 นาทีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ 1-2 แก้วนะคะ แล้วก็พอหลังจาก 2 เดือนเนี่ยแนะนำให้นางทานตัวนี้คู่นี้
ทานเป็นแอฟริกันกับราสเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะในผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด 60 เม็ดนะคะ ก็คือสามารถทานได้ก็คือจะคุ้มอ่ะคือก่อนอาหารก่อนทานก่อนอาหารเที่ยง แล้วก็ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่มึนหัวใช่ไหมไม่มึนหัวไม่ใจสั่น
ไม่มึนหัวค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยทานแล้วน้ำหนักลงไวขึ้นด้วยอะค่ะ
แล้วก็นอนหลับเป็นปกตินะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักเกิน 5 กิโลเป็นต้นไปเนาะเพราะว่าอ้วนมาก
ใช่เพราะว่าสำหรับนี่เองที่จากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ยลงได้ประมาณเกือบ20 กิโลอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ทานเก่ง
ใช้เวลา
อ้วนมาก โยโย่ ดื้อยา ไขมันสะสมต้นแขนต้นขาใหญ่มาก เลยตัวนี้รู้สึกจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเซตแรกที่ให้ทานใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้านำเข้านะคะ แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็มี 60 เมตร สามารถทานคุมทานเห็นผลในเซตแรกเลย แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า พอนางเนี่ยลดน้ำหนัก 20 กิโล แล้วก็ตอบโจทย์รู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็เลยทานเพียงแค่
ตอนนี้เหลือทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ รู้สึกตอนนี้นางจะทาน
เพราะว่าทานกันดักเอาไว้ไม่ให้กลับไปอ้วนเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จะทานน้องปอจะทานตัวนี้เป็นตัวเดียวนะคะ แล้วก็ ส่วนอย่าลืมตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่านางจะทานบ่อยมาก ตัวนี้เป็นตัวผิว
ตัวนี้กำลังจะเริ่มทานนะครับเพราะว่ารู้สึกอยากให้ผิวขาวสวยใส
ตัวนี้ทานมากี่กล่องแล้วเอ่ย
ตัวนี้ทานไป3 กล่องแล้วค่ะ
มีชะนีมาทักอะไรบ้างไหม
อ๋อมีคนมาทักว่าผิวเปลี่ยนไปเยอะค่ะก็เลยแบบว่า
ค่ะ
จะมาเอาอีกวันเนี้ยค่ะ
ก็คือวันนี้ประเด็นหลักๆเลยคือจะมาดูน้องหมาก่อน เพราะว่าเป็นบ้านที่เราเอามาเนอะนางก็เลยจะมาดูแลวันนี้จะเป็นวันครบรอบที่ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวตะกี้ที่แนะนำเป็นตัวไอกลูตาไทโอนเนี่ยจะเป็นตัวผิวขาวใสลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.เหมือนกันนะคะ ราคาหน้ากล่องเนี่ย ของทุกตัวเนี่ยของในอย.เนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แต่ว่าซื้อกับเบนซ์เนี่ยจะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่เพียง 800 บาทนะคะ สำหรับ 800 บาท แล้วก็ส่วน ID Sender ที่ส่งไปให้น้องเพชรปักปลาร้าหน้าเปก็จะอยู่ที่ 800 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้น้องเพชรปักปลาร้าหน้าเปจะชอบตัวนี้มากกว่า จะตอบโจทย์ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ 800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกัน แต่ถ้า คนที่ตอบโจทย์แบบบอกตรงๆเลยว่าลูกค้าส่วนมากเนี่ยลดน้ำหนักตัวยาก ดื้อยา ทานเก่ง ไม่ชอบออกกำลังกาย คุณแม่หลังคลอด ไขมันสะสมต้นแขนต้นขาหน้าท้องเนี่ย แนะนำให้ตอบโจทย์ตัวนี้เลย เซตคู่ African SX คู่กับตัวราสเบอรี่ตัวนี้จัดโปรอยู่แค่เพียง 1,800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะ 1,800 บาท แล้วก็สามารถทานได้ 1 เดือน ในทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยทานได้ 1 เดือน แล้วก็ตอบโจทย์ได้สมบูรณ์ ทีนี้ ทานจริงไหนไหนโชว์หุ่นไหนข่าวว่าเป็นไงบ้างว่าผอมจริงไหม แล้วก็รูปเนี่ยรูปของน้องปอเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือ
ได้ค่ะ
retouch แต่ดั่งใดอันนี้คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักที่เรา เอาน้องหมาเข้ามานะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ให้เขาทานยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกันแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเบนนะคะที่ Benzy Islender BENZZEY ISLENDER นะคะ Benzy Islender หรือ Line ดูในไทม์ไลน์ข้อมูลในไทม์ไลน์หรือสอบถามใน Line ได้เลยนะคะที่ Line Benzy 23 BENZZEY 23นะคะ BENZZEY 23ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะที่รับชมผลิตภัณฑ์นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะไม่ชอบไม่แชร์ก็กดแชร์เยอะๆแล้วกันนะคะก็ยังไงก็การันตีว่าเห็นผลจริงเห็นผลไวแล้วก็ราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องปอนในวันนี้ที่มาดูแลน้องหมาให้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็
อ่า
แนะนำสิ่งดีๆบอกต่อกับเพื่อนที่กำลังเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วก็ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงใจไม่ใจสั่นแล้วก็เห็นผลไวนะคะในเซ็ตในหนึ่ง